สวัสดีค่ะจะยายสนชีวิตในฟินแลนด์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็หนาวหนาวค่ะทีนี้ คุณสามีบอกว่าเอาผ้าออกไปตากข้างนอกไปมันจะได้ แบบ วันนี้มันติดลบเยอะแล้วทีนี้มันจะได้แบบ ความกดอากาศของมันนะคะมันจะได้ดูดเอา แบบ มันจะได้แห้งเร็วๆแกบอกว่าเดี๋ยวเอาเข้าไปตากในบ้านต่อเอามาตากข้างนอกก่อนพอเอามาตากข้างนอกให้ความเย็นมันดูดเอา ไอน้ำออกจากผ้าแล้วทีนี้เดี๋ยวค่อยเอาไปตากในบ้านต่อค่ะแต่หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าดูดิ แล้วหิมะก็ครึ่งขาสามีบอกให้เอามาตากผ้าข้างนอกค่ะพี่น้อง สามีเอ้ยคุณสามี แกบอกว่าให้ เอาผ้าไปตาก โอ้ยตอนนี้ค่ะ ดูค่ะหิมะครึ่งขาเลยค่ะถึงนี้เลยค่ะ มันตกมาแต่ละทีโอ้โห โอ้โห มันตกมาแต่ละวันพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า ดันวันละ3 รอบโอ้โห เดี๋ยววันหลังยายสนจะมาขุดออกค่ะ ขุดทางเดินค่ะ ตอนนี้วันนี้ลุยไปก่อน โอ้โห มาค่ะใครจะมาเที่ยวกับฟินแลนด์กับยายสนค่ะวันนี้ลบมากเลยค่ะ ถามว่าหนาวไหมวันนี้ก็ลบ วันนี้ลบ13 14ค่ะ ลบ13 14แต่ลม ความหนาวของลมมันไม่เหมือนลบ13 14นะคะเหมือนลบ20 30เลยค่ะเพราะว่าลมมาอีกทีหนึ่งโอ้โหหนาวสุดๆเลยพี่น้องค่ะยายสนเอาผ้ามาตากเดี๋ยวยายสนจะมาเก็บเดี๋ยวดูตอนเก็บช่วงต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไง แข็งมันหนังวัวละพี่น้องเอ้ยเคยเห็นหนังวัวไหมที่เขาเอาไปขึงกองนะคะพี่น้องค่ะแม่แข็งอย่างนั้นแหละแต่ว่าสามีบอกว่าให้เอาไปตากข้างนอกแล้วความกดอากาศความหนาวของมันแล้วก็ตอนนี้มันมีลมไงค่ะมันมีลมแล้วมันจะแห้งเร็วค่ะพี่น้องจ๋ายายสนก็ว่ามันจะแห้งนี่พี่เอ้ยมันจะแห้งเหรอแกบอกว่าเอาไปตากเถอะไปตากแล้วมันมีลมนะคะมันมีลมมันก็จะแห้งเร็วพอเอาไปในบ้าน มันก็จะแห้งเร็วค่ะถ้าเราเอาไปตากในบ้านเลยหรือความชื้นนะคะมันก็จะดูดซึมอยู่ที่บ้านแกกลัวบ้านแกเป็นลาค่ะเพราะว่าถ้าเราเอาตากในบ้านสมมติตากในบ้านที่ว่ามันเปียกๆอย่างกันเนี่ย แล้วความชื้นอยู่ที่นั่นนะคะมันจะขึ้นลาบ้านจะขึ้นลาแกกลัวบ้านขึ้นลาแกก็เลยให้ยายสนเอามาตากข้างนอกก่อนตากข้างนอกเสร็จแล้วแล้วค่อยเอาไปตากต่อที่ในบ้านมันก็จะแห้งเร็วค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเราก็เปิดซุมความร้อนความอุ่นอยู่ในบ้านเดี๋ยวมันก็จะแห้งแต่ทีนี้ต้องเอามาตากที่นี่ก่อนค่ะมันจะได้ก็ช่วยให้แห้งเร็วเนาะค่ะเนาะตอนนี้มีลมค่ะถึงว่ามันจะหนาวแต่มันมีลมมันก็จะแห้งเร็วนะคะอุ้ยลมมาพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋ายายสนจะส่องให้ดูโอ๊ะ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  นู่นไงค่ะ ไงง่องเลยค่ะไงง่องเลยต้นคริสต์มาสต้นนู้นค่ะ เห็นไหมคะลมมา หิมะปลิวว่อนเลยค่ะ หิมะปลิวว่อนเลย โอ้โหลมมากเลยตอนนี้ค่ะพี่โอ้โห นี่ค่ะหิมะครึ่งนี้อ๋อ หิมะนี่เลยพี่น้องโอ้ย จมไปแล้ว โอ้ โอ้ย แข็งเป็นหนังวัวเลยค่ะ สามีเอ้ยคุณสามี ก็บอกว่าตากในบ้านก็กลัวบ้านขึ้นลา ให้เอามาตากข้างนอกหิมะมันก็ตกอยู่ตลอด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพื่อนบ้านขับรถผ่านไปผ่านมาเขาคงว่า โอ้ คนไทยผีบ้าแล้วนะคะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า ดูสิคะ ยายสนไม่ใช่บ้าค่ะเห็นไหมเป็นถังหนังวัวเลยค่ะ แข็งเป็นหนังวัวเลย สามีบอกว่าเอามาตากข้างนอกมันจะได้แห้งเร็วก็แห้งของแกจริงๆนะคะ อันนี้ ลมมันชักแห้งแล้ว หนาวจนพาตั้งได้เลยพี่น้องเอ้ย โฮโฮโฮ โฮโฮโฮ โอ้ย ตายไปไม่รอด ขึ้นคันแทไม่ได้ อันนี้มันเป็นคันแทค่ะ รู้จักคันแทไหมคะคูนานะคะ ภาษาอีสานว่ายายสนเรียกคันแทนาค่ะ อันนี้สามีดู ดันออกมาไว้มันก็เลยสูง ปีนคันแทไม่ได้แล้วค่ะ คันแทหิมะค่ะ มาดูคันแทหิมะเด้อค่ะ ไปไม่ได้แล้วเอ้ย ผ้าแข็งเริ่มเกิมเลยค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โหโห มาค่ะมาเล่นหิมะกับยายสนค่ะ ผ้าแข็งเป็นหนังวัวเลยค่ะ ตั้งได้เลยค่ะ พอไปโดนความร้อน พอไปโดนความอุ่น ในบ้านเดี๋ยวมันก็นิ่มค่ะ ตอนนี้มันแข็งเริ่มเกิมสามีบอกว่าเธอเล่นอะไร เห็นไหมคะตอนนี้มันแข็งเป็นหนังวัวเลย เดี๋ยวเอาเข้าไปในบ้าน เดี๋ยวมันก็นิ่มค่ะ โอ้โหฆ่าเชื้อโรคอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะ อย่าว่าแต่เชื้อโรคเลย ยายสนก็จะตายเหมือนกันตายก่อนเชื้อโรค ถ้ามานั่งอยู่อย่างนี้ นั่นยายสนทำลักอากาศอย่างนี้แหละพอพูดไปพูดพอคอแห้งทำลัก พอคอแห้งทำลัก เห็นไหมหายใจเป็นควน หายใจเป็นควนแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า หนาวค่ะมาเล่นหิมะกับยายสนค่ะ
ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคน FC ทั้งหลาย ที่ได้เข้ามารับชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์เด้อค่ะพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า ยังไงก็ กราบขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะยายสนก็จะนำหาคลิปใหม่ๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะ พี่น้องค่ะช่วงนี้มันก็มีแต่หิมะเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะยายสนก็เลยแต่เอาแต่รูปหิมะมาให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ก็หนาวมากจนเสียงไม่มีแล้วค่ะออกข้างนอกเห็นไหมที่ยายสนออกไปข้างนอกมา เสียงยายสนจะหายไปเลย เพราะว่าเวลาเราพูดอากาศมันแห้งมากเลยค่ะ พอเราพูดเราจะทำลักขึ้นมาทันทีเลยค่ะคอแห้ง แล้วก็ในปากของเรานี่จะเป็นเหมือนร้อนในขึ้นมาทันทีเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันหนาวจัดมากเมื่อก่อนยายสนก็เห็นแต่คนบ้านเขาเดินช่ำอ้าวช่ำอ้าวไม่พูดไม่ปากไม่คุยอะไรเนาะเพราะว่ามันก็เป็นอย่างกันนี่นี่เองค่ะยายสนก็ไปนั่งพูดนั่นแหละค่ะ ไปนั่งคุยแป๊บแป๊บแป๊บอยู่ที่นี่ยายสนทำลักทีเดียวเลยค่ะทำลักหลังจากนั้นก็คอแห้งเสียงก็หายไปเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันหนาวจัดเพราะว่าอุณหภูมิพอมันหนาวจัดอากาศมันจะแห้งตอนนี้อ่ะหิมะแห้งเป็นผงเป็นฝุ่นเลยค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้จะลบถึง 15 ถึง 20 ตลอดทั้งอาทิตย์เลยค่ะพี่น้องคะค่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามาชมในสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Marriage certificate, right? For this guy.